ในคืนฝนตกที่มืดมิด เธอไม่ได้แค่จูบชายลึกลับคนหนึ่ง แต่เขาคือประธานบริษัทร้อยล้านที่ซ่อนตัวจากโลก เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลับ เกมชีวิตที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องเข้าร่วมแล้วเธอจะเอาชีวิตรอดจากเกมนี้ได้หรือไม่ติดตามการเปิดเผยที่คุณไม่เคยคิดถึง อย่าพลาดตอนจบที่จะทำให้คุณช็อก ค่ำคืนหนึ่งในฤดูฝน เสียงฟ้าร้องกระหึ่มทั่วทั้งท้องฟ้า เธอยืนหลบฝนอยู่ใต้ชายคาร้านสะดวกซื้อ ผมเปียกชื้นจนไหลตามลำคอ เสื้อเชิ้ตสีขาวแนบชิดไปกับเรือนร่าง มือของเธอสั่น ไม่รู้ว่าเพราะความหนาว หรือเพราะหัวใจที่เต้นแรงเกินไป เธอเพิ่งทะเลาะกับแฟน เดินออกมาโดยไม่มีร่ม ไม่มีจุดหมาย และนั่นคือวินาทีที่เขาเดินเข้ามา ชายแปลกหน้าสวมเสื้อโค้ทยาวสีดำ ใบหน้าเขาถูกเงาหมวกปิดบัง แต่แววตานั้นคมราวกับมีด เขายื่นร่มให้เธอ แต่ไม่พูดสักคำเดียว เธอลังเล แต่ก็รับไว้ และเมื่อมือแตะกัน หัวใจก็สั่นสะท้าน ฝนยังตกไม่หยุด แต่หัวใจเธอกลับร้อน ในวินาทีนั้น เธอไม่เข้าใจตัวเองเลย ว่าทำไมถึงเอื้อมมือไปคว้าคอเสื้อเขา และจูบลงไป ริมฝีปากที่เย็นเฉียบของเขาทำให้สติของเธอกระเจิง กลิ่นน้ำหอมที่เขาใช้ อบอวลไปทั่วจมูก มันไม่ใช่กลิ่นหอมธรรมดา แต่มันคือกลิ่นของเงิน ของอำนาจ เขาไม่ปฏิเสธ แต่กลับกอดเธอแน่นขึ้น ริมฝีปากตอบกลับด้วยแรงเท่ากัน จนเมื่อแสงจากรถคันหนึ่งสาดเข้ามา เขาผลักตัวออกทันที แววตาเขาเปลี่ยนไป จากอบอุ่นกลายเป็นว่างเปล่า เขาเอ่ยเพียงคำเดียว ลืมทุกอย่างซะ แล้วหันหลังเดินเข้าไปในรถสีดำคันหรู เธอยืนมองตาม หัวใจเต้นระรัว ในมือยังถือร่มของเขาอยู่ ร่มที่ปักชื่อแบรนด์หรู และตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษแปลกตา เธอกลับมาบ้าน ค้นหาชื่อย่อบนร่มในอินเทอร์เน็ต สิ่งที่ปรากฏทำให้มือเธอเย็นเฉียบ มันคือชื่อย่อของประธานกลุ่มทุนรายใหญ่ที่สุดของประเทศ ชายผู้มีทรัพย์สินมากกว่าหนึ่งแสนล้านบาท และเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นของเอเชีย เธอกัดริมฝีปากแน่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ชายแปลกหน้าคนนั้น คือประธานบริษัทที่เคยถูกลือว่า หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหกเดือนก่อน ข่าวลือว่าเขากำลังถูกลอบสังหารจากศัตรูทางธุรกิจ ข่าวลือว่าเขาหลบอยู่ต่างประเทศ ข่าวลือว่าเขาตายไปแล้ว แต่เธอเพิ่งจูบเขาใต้สายฝน และตอนนี้ มีกล่องของขวัญมาวางไว้หน้าประตูห้องของเธอ ภายในกล่อง มีแหวนเพชรรูปหัวใจ และจดหมายแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือหวัดเล็กสวยงาม เจอกันอีกครั้งในวันที่ไม่มีฝน เธออ่านซ้ำอีกครั้ง มือสั่นระริก ไม่แน่ใจว่าควรดีใจหรือกลัว ข้างแหวนเพชร มีตั๋วเครื่องบินชั้น First Class จุดหมายปลายทางคือ โมนาโก หัวใจเธอเต้นแรง ดวงตาไล่ดูทุกคำบนจดหมายอย่างตื่นตระหนก ท้ายกระดาษ มีลายเซ็นเล็ก ฮ่าฮะ ที่เมื่อค้นหาในอินเทอร์เน็ต ก็ตรงกับเจ้าของอาณาจักรมูลค่าหลายแสนล้าน เธอทิ้งตัวลงนั่งกับพื้น สมองเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมเขาถึงเลือกเธอ ทำไมถึงจูบตอบกลับ และทำไมถึงส่งของขวัญชิ้นนี้มา ประตูห้องมีเสียงเคาะ สามครั้งช้า ฮ่าฮะ ชัดเจน หนักแน่น เธอขยับเข้าไปใกล้ มองผ่านตาแมว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ที่พื้น มีซองเอกสารสีดำวางอยู่ บนหน้าซอง เขียนชื่อเธอเต็มตัว เธอเปิดซอง ข้างในเป็นสัญญาฉบับหนึ่ง หัวข้อด้านบนเขียนว่า ข้อตกลงความลับระหว่างประธานและบุคคลพิเศษ เธออ่านทุกบรรทัด เนื้อหาในนั้น คือการเสนอชีวิตใหม่ พร้อมทรัพย์สินจำนวนมหาศาล แต่ต้องแลกกับเงื่อนไขเพียงข้อเดียว ห้ามบอกใครว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เธอกำกระดาษแน่น รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากโทรศัพท์มือถือ มีข้อความเข้าใหม่ จากเบอร์ที่ไม่รู้จัก เครื่องจะออกเวลาหกโมงเช้า ถ้าเธออยากรู้ว่าทำไมฉันจูบกลับ จงมาขึ้นเครื่อง เธอนั่งนิ่ง ดวงตาไล่มองข้อความในโทรศัพท์ซ้ำไปซ้ำมา ในหัว เต็มไปด้วยเสียงคำถาม เสียงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา เธอลุกขึ้น เปิดตู้เสื้อผ้า หยิบกระเป๋าเดินทางใบเล็ก เสื้อผ้าชุดหนึ่ง รองเท้าคู่หนึ่ง และรูปถ่ายเก่าๆของแม่ที่จากไป เธอจัดทุกอย่างลงกระเป๋า รัดซิปให้แน่น แต่หัวใจกลับหลุดลอย เธอเดินออกจากห้อง บนบันไดที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองที่ได้ยิน แท็กซี่สีเหลืองจอดรอหน้าอพาร์ตเมนต์ ไม่มีใครอยู่ในรถ แต่เครื่องยนต์ยังติดอยู่ บนเบาะหน้า มีกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนว่าสำหรับเธอ เธอก้าวขึ้นรถ ประตูปิดลงโดยไม่มีใครแตะต้อง เครื่องยนต์เคลื่อนตัว มุ่งหน้าไปยังสนามบิน สองข้างทาง มีเพียงไฟถนนที่ส่องแสงริบหรี่ เม็ดฝนเริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง เคาะบนกระจกรถอย่างแผ่วเบา เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ในใจไม่รู้ว่าเป็นความกลัว หรือความตื่นเต้นที่กำลังครอบงำ แต่สิ่งที่แน่นอน เธอกำลังก้าวเข้าไปในโลกที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะคนที่เธอจูบในคืนนั้น ไม่ใช่แค่ประธานมหาเศรษฐี เขา คือคนที่ตามหาใครบางคน มานานหลายปี และตอนนี้ เขาอาจจะเจอแล้ว เจอเธอ สนามบินยามเช้า เงียบกว่าที่เธอเคยจินตนาการ แสงไฟนีออนสะท้อนพื้นกระเบื้อง เสียงล้อกระเป๋าลากดังคลอไปกับเสียงฝนที่ยังตกไม่หยุด เธอมองบอร์ดแสดงเที่ยวบิน เที่ยวบินไปโมนาโกขึ้นสถานะว่ากำลังขึ้นเครื่อง เธอเดินไปยังเกตปลายทาง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เจ้าหน้าที่ในชุดสูทดำ รอต้อนรับเธออยู่ก่อนแล้ว ไม่มีคำถาม ไม่มีเอกสาร เพียงแค่พยักหน้าให้เธอก้าวเข้าไป ประตูเครื่องบินเปิดออก กลิ่นหนังแท้จากเบาะชั้น First Class แตะจมูกทันที เธอถูกพาไปยังที่นั่งริมหน้าต่าง ที่นั่งข้างๆ ว่างเปล่า แต่มีแก้วไวน์วางรออยู่แล้ว เสียงนักบินประกาศเตรียมออกเดินทาง สายตาของเธอมองออกไปยังลานบิน ทันใดนั้น ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในเครื่อง ใส่สูทสีเทาเข้ม ดวงตาเรียบนิ่ง แต่กลับแฝงแววบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เขานั่งลงข้างเธอ ยิ้มบาง ฮ่าฮะ แล้วเอ่ยเพียงคำเดียว เธอมาแล้วจริงๆ มือของเขาหยิบกล่องเล็กๆจากกระเป๋า เปิดออก ข้างในคือกุญแจบ้าน บนพวงกุญแจสลักชื่อเธอ หลังจากนี้ เขากระซิบชิดใบหู ชีวิตเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทันทีที่เครื่องบินทะยานขึ้น ภาพเมืองเบื้องล่างก็ค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับอดีตทั้งหมดของเธอ ที่ไม่มีวันย้อนกลับมาอีกแล้ว เธอหลับตาลง รับรู้ถึงแรงสั่นไหวของเครื่องบินที่ตัดผ่านเมฆ ภายในห้องโดยสาร เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของเขา ที่กำลังจ้องมองเธออย่างแน่วแน่ ทำไมถึงเป็นฉัน เธอถาม เสียงสั่น แผ่วเบา เขายิ้ม ยิ้มที่ไม่ได้บอกอะไรเลย แต่กลับสั่นคลอนบางอย่างในใจเธอ เพราะในคืนที่ฝนตกคืนนั้น เธอไม่ถามชื่อฉัน ไม่กลัวไม่หวาดระแวง เธอจูบฉันในแบบที่ไม่มีใครเคยกล้าทำ คำพูดของเขา เหมือนค้อนหนักที่ทุบใจเธอช้า ฮ่าฮะ แล้วมันทำให้คุณ เขาไม่ตอบ แค่ยื่นโทรศัพท์มือถือให้เธอดูหน้าจอหนึ่ง เป็นภาพข่าว หัวข้อใหญ่เขียนว่า ประธานบริษัทมหาเศรษฐีหายตัวปริศนาท่ามกลางข่าวลือการลอบสังหาร ใต้ภาพ เป็นรูปถ่ายใบหน้าของเขา ที่ถูกตัดต่อและทำให้ซีดเผือดราวกับคนตาย เธอเบิกตากว้าง มือเย็นเฉียบ ร่างแข็งค้าง ฉันไม่ได้หายไป เขากระซิบ ฉันแค่ซ่อนตัว เพื่อจะได้เริ่มใหม่กับใครบางคนที่กล้าใช้หัวใจแลกโดยไม่รู้อะไรเลย เธอมองเข้าไปในดวงตาของเขา พบกับอะไรบางอย่าง ที่ลึกล้ำยิ่งกว่าความร่ำรวย และน่ากลัวกว่าความลับใด บางอย่างที่ทำให้เธอรู้ว่า ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ทุกลมหายใจของเธอ อาจไม่ใช่ของเธออีกต่อไปแล้ว มือของเขาคว้ามือเธอไว้แน่น อบอุ่น แต่แน่นเกินกว่าที่จะถอนตัวได้ เธอพยายามกลั้นใจ แต่เสียงในหัวกลับยิ่งดังขึ้นเรื่อยฮ่าฮะ นี่คือกับดัก นี่คือแผน หรือนี่คือพรหมลิขิต เขาก้มลงกระซิบ ริมฝีปากเฉียดแก้มเธอเพียงเสี้ยววินาที ฉันเคยเสียทุกอย่างมาแล้ว แต่ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมเสียเธอ เครื่องบินลดระดับ แสงแดดสาดผ่านม่านเมฆ เผยให้เห็นคฤหาสน์สีขาวบริสุทธิ์ริมทะเล เขาชี้ลงไป ที่นั่นคือบ้านใหม่ของเธอ บ้านหลังใหญ่ราวกับพระราชวัง ล้อมรอบด้วยทุ่งลาเวนเดอร์ที่ไหวตามแรงลม แต่ลึกลงไปใต้ผืนดิน ใครจะรู้ว่ามันซ่อนอะไรไว้บ้าง เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้ เธอมองเห็นรอยร้าวเล็กๆในแววตา เศร้า เปราะบาง แต่ก็แฝงไว้ด้วยความลับอันดำมืด แล้วจู่ฮ่าฮะ เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เขาชะงัก ชื่อที่โชว์บนหน้าจอ หน่วยรักษาความปลอดภัยส่วนตัว เขาตัดสาย ยิ้มให้เธอเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หัวใจของเธอกลับเริ่มสั่น ราวกับลางสังหรณ์บางอย่างกำลังบอกให้เธอ เตรียมรับมือกับบางสิ่ง ที่กำลังจะเกิดขึ้น และมันอาจเปลี่ยนเธอ ไปตลอดชีวิต เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ ปลดซิมการ์ดออก และโยนมันลงในแก้วไวน์ตรงหน้า ไวน์กระเซ็น สีแดงเข้มไหลเป็นทาง เหมือนเลือด เธอสะดุ้ง สายตาเริ่มไล่จับความผิดปกติรอบตัว เบาะหนัง กล้องวงจรปิดมุมเพดาน ชายชุดดำสองคนที่นั่งเงียบอยู่แถวหลัง เธอกระซิบถาม คุณพาฉันหนี หรือพาฉันไปขัง เขาไม่ตอบ แต่หัวเราะเบา ฮ่าฮะ แล้วพูดว่า บางทีทั้งสองอย่าง เสียงเครื่องบินลดระดับดังขึ้น พนักงานเดินมาขอให้คาดเข็มขัด ขณะเขาก้มลงรัดเข็มขัดให้เธอ เธอเห็นรอยแผลเป็นใต้แขนเสื้อของเขา ยาว ลึก และยังดูใหม่ ใครทำคุณ เขาชะงัก รอยยิ้มหายไป สายตาเย็นเฉียบขึ้นมาทันที คนที่อยากให้ฉันตาย และตอนนี้พวกเขาอาจรู้แล้วว่าเธออยู่กับฉัน เธอกลืนน้ำลาย จู่ๆความโรแมนติกแบบในนิยาย กลับเริ่มกลายเป็นฝันร้าย เสียงล้อเครื่องบินกระแทกพื้นรันเวย์ เครื่องสั่นสะเทือน แต่สิ่งที่สั่นแรงกว่าคือหัวใจของเธอเอง เมื่อประตูเครื่องเปิดออก แสงแดดจ้า และเสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่นับสิบ ในชุดสูทดำ ยืนรออยู่เรียงราย เขาจับมือเธอแน่น แล้วพูดประโยคสุดท้ายก่อนก้าวลงจากเครื่องว่า จำไว้ ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ทั้งโลกจะรู้ว่าเธอคือของฉัน และทันใดนั้น เสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัด ก่อนทุกอย่างจะตกสู่ความเงียบงัน เธอรีบหมอบลง หัวใจเต้นระรัว เสียงกรีดร้องดังลั่นทั้งลานบิน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งล้มลง เลือดไหลนองเต็มพื้นซีเมนต์ เขาหันกลับมา คว้ามือเธอ วิ่งฝ่าเสียงโกลาหลไปยังรถลีมูซีนสีดำ ประตูเปิดรอไว้แล้ว บอดี้การ์ดคนหนึ่งตะโกน เร็วเข้าท่านประธาน เธอถูกผลักเข้าไปในรถ ลมหายใจติดขัด หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ รถพุ่งออกจากลานบิน กระจกกรองแสงสะท้อนภาพรถติดตามด้านหลัง ที่เริ่มเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยฮ่าฮะ เขานั่งข้างเธอ หายใจหนัก แต่สีหน้ายังนิ่ง ใครตามคุณ เธอถาม เสียงแหบแห้ง เขามองเธอ แล้วพูดด้วยเสียงราบเรียบ คนที่เคยอยู่ข้างฉัน ตอนนี้พวกเขาอยากได้ทุกอย่างของฉัน รวมถึงเธอด้วย คำพูดนั้น เหมือนเข็มที่แทงลึกเข้าในใจ เธอเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าทุกอย่างในคืนนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่แค่ฝน ไม่ใช่แค่จูบ เธอถูกเลือก ถูกวางไว้ในเกม เกมที่เดิมพันคืออำนาจ และเธอคือรางวัลที่ทุกคนหมายตา รถแล่นฝ่าแสงไฟนีออนกลางเมือง เสียงไซเรนเริ่มดังไล่หลังมาใกล้ขึ้นทุกที เขาหยิบปืนออกจากกล่องข้างเบาะส่งให้เธอโดยไม่พูดคำใด เธอสั่น มือเย็นเฉียบ ไม่เคยแม้แต่จับของแบบนี้มาก่อนในชีวิต แต่แววตาเขาบอกชัด ถ้าไม่สู้ เธอจะไม่มีวันรอด รถเบรกกระทันหัน เสียงยางเสียดกับถนนแหลมคมเหมือนกรีดหู ประตูด้านข้างถูกเปิดออก บอดี้การ์ดอีกคนโบกมือ เปลี่ยนเส้นทาง เขาคว้ามือเธอ ลากวิ่งออกจากรถ ข้ามซอยแคบ ลอดใต้สะพาน ฝ่าความมืดที่ไม่มีแม้แต่ไฟถนน เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง หนัก เย็นเฉียบ เธอหอบ แต่ไม่กล้าหยุด เขาพาเธอเข้าซ่อนในห้องใต้ดินของตึกเก่า มีเพียงแสงจากหลอดไฟดวงเดียวที่กระพริบไม่เป็นจังหวะ เขาหันมามองเธอ ผมเปียกแนบหน้าผาก เสื้อสูทเปื้อนดิน แต่แววตายังนิ่งสนิท ขอโทษที่ทำให้เธอมาอยู่ในเรื่องแบบนี้ เขากล่าวช้า ฮ่าฮะ แต่ตอนนี้เธอคือคนเดียวที่ฉันเชื่อใจได้ เสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านบน เหมือนมีคนเดิน หนัก ช้า แต่ชัดเจน เขาดับไฟ ทั้งห้องจมอยู่ในความมืด เธอกลั้นหายใจ มือยังถือปืนแน่น เสียงหัวใจของตัวเองดังราวกับจะหลุดออกมา แล้วเสียงฝีเท้าก็หยุดลง ตรงเหนือหัวพอดี ฝ้าเพดานไม้ส่งเสียงลั่น เศษผงปลิวร่วงลงกระทบหัวเธอเบา ฮ่าฮะ เขาขยับตัวเข้ามาใกล้ เอานิ้วแตะริมฝีปากเธอ ส่งสัญญาณให้นิ่งเงียบที่สุด เธอพยักหน้า ทั้งตัวแข็งเกร็ง เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลัง เสียงคล้ายโลหะกระทบพื้นดังขึ้น เหมือนมีใครวางบางอย่างไว้เหนือหัว แล้วจู่ ฮ่าฮะ เสียงคลิกเบาๆดังขึ้น เหมือนสลักบางอย่างถูกเปิด เขากระซิบ ระเบิดตรวจจับเสียง เธอเบิกตากว้าง กลั้นหายใจทันที เขาค่อยๆเอื้อมไปหยิบกระเป๋าหนังที่ซ่อนอยู่ใต้ลังไม้ เปิดมัน เผยให้เห็นกล่องควบคุมเล็กๆพร้อมสายไฟหลายเส้น มือเขาเริ่มสั่น แต่ยังพยายามควบคุมตัวเอง เขาหยิบคีมออกมา ตัดสายเส้นหนึ่งอย่างระมัดระวัง เงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาถอนหายใจ แต่ก่อนที่เธอจะทันได้รู้สึกโล่งใจ เสียงติ๊กอีกครั้งก็ดังขึ้น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่จากด้านบน มาจากในห้องใต้ดิน ด้านหลังพวกเขา เขาหันขวับ สายตาเธอตามไป และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในตัวเธอเย็นเยียบ มีอีกคนอยู่ในห้องนี้ ยืนอยู่ตรงเงามืด ใส่หน้ากากหนัง ถือรีโมทอยู่ในมือ และปากก็พูดออกมาช้า ฮ่าฮะ เกมของคุณเพิ่งเริ่มต้น เธอสั่น หัวใจเต้นระรัวจนแทบจะหลุดออกจากอก ความมืดในห้องเหมือนจะบดบังทุกสิ่ง เขาไม่เคยแสดงท่าทางตกใจ ใบหน้าของเขายังคงเย็นชา แต่ในแววตามีแววของความระมัดระวัง ชายในหน้ากากยิ้ม เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในความเงียบ คุณคิดว่าหนีรอดไปได้หรือ เสียงนั้นแหบต่ำเหมือนเป็นคำท้าทาย เขาหันไปมองเธอ สายตาของเขาหนักแน่น หากไม่ยอมเล่นตามเกมนี้ เขาพูดเบา ฮ่าฮะ เราจะไม่มีวันออกจากที่นี่ได้ ชายที่ยืนในมุมมืดยกมือขึ้น ชูรีโมทในมือ และกดปุ่มอย่างช้า ฮ่าฮะ ทันใดนั้น ห้องทั้งหมดถูกสาดส่องด้วยแสงจ้าจากหลอดไฟหลายดวง เธอและเขายืนอยู่ท่ามกลางความสว่าง และทันทีที่แสงสว่างมา ทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็ถูกเปิดเผย ชายในหน้ากากยิ้มกว้าง ตอนนี้คุณเห็นทุกอย่างแล้ว เขาพูดเสียงกระยิม คุณไม่ใช่แค่ตัวหมากในเกมนี้ คุณคือเป้าหมายของมันทั้งหมด เธอรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการ โลกทั้งใบเหมือนจะถล่มลงมา เมื่อทุกอย่างเปิดเผย เขาจับมือเธออีกครั้ง บีบแน่น แต่ในสายตาของเขา เธอเห็นความมั่นใจอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน เราไม่สามารถกลับไปได้อีกแล้ว เขาพูดชัดเจน แต่นี่คือการเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด และในขณะที่ทุกอย่างรอบตัวเริ่มสับสน เธอก็รู้สึกได้ถึงลมหายใจที่หนักขึ้น เหมือนจะเป็นสัญญาณว่า เกมนี้เพิ่งเริ่มต้น เธอหยุดหายใจ ทั้งร่างแข็งทื่อ ทุกเสียงรอบตัวเหมือนจะหายไปหมด เหลือเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่ดังขึ้นในหู เขาหันมามองเธออีกครั้ง สายตาของเขาลึกซึ้งและจริงจัง ถ้าเธอพร้อม เขาพูดเสียงแผ่ว เราก็สามารถเล่นเกมนี้ด้วยกัน เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัว เกมที่เริ่มต้นจากจูบในคืนฝนตกกลายเป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถหลีกหนี เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะมาอยู่ในจุดนี้ แต่ในความสับสน มีบางอย่างในใจของเธอที่เริ่มก่อตัวขึ้น เธอพยักหน้า ช้าๆ พร้อมรับความท้าทายที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่างน้อยในตอนนี้ เธอยังมีเขาอยู่ข้างๆ เราจะทำให้มันจบ เขาพูดชัดเจน ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน เสียงฝนเริ่มตกเบาลง แสงไฟจากหลอดไฟในห้องเริ่มสว่างขึ้น โลกด้านนอกดูเหมือนจะยังคงหมุนไป แต่ในห้องนี้ ทุกอย่างเงียบสงัด เธอรู้สึกถึงความเย็นที่ค่อยๆเลือนหายไปจากร่าง และสิ่งที่เหลืออยู่ คือความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้ เกมที่ไม่มีทางย้อนกลับ และในขณะที่ทุกสิ่งเริ่มคลี่คลาย สายตาของเขายังคงจับจ้องเธอ เหมือนกำลังคาดหวังให้เธอเป็นคนตัดสินใจ ว่าจะเดินไปข้างหน้า หรือหยุดทุกอย่างไว้ตรงนี้ เธอหายใจลึก และเดินไปข้างหน้า พร้อมกับเขา ทั้งสองพร้อมที่จะแข่งขันในเกมที่ไม่มีทางรู้ว่าจะจบลงอย่างไร เกมที่เต็มไปด้วยอันตราย และความลับที่ยังคงซ่อนอยู่